สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลย ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ถ้าเจอไพ่ร้ายนะครับ ให้คิดไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้น ไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่เดอะซัน ราชินีถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่หกถ้วย ไพ่ The Lover ไพ่สิบเหรียญ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ Nine of Swords ห้าไม้ แล้วก็ Six of Pentacles นะครับ ไพ่ Two of Wands สี่ดาบ โอเค อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วนะครับถ้าใบข้างบนนะครับ ดีหมดเลย ข้างล่างก็มีเสียบ้างนิดหน่อยนะครับ สามใบก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็ยังพอมีโอกาสแนวโน้มของ commitment กับความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นเนี่ยได้เป็นไพ่หกถ้วยนะครับ หกถ้วยเนี่ยแปลว่ามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเข้าหากับเรามากขึ้นนะครับ ความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่เขาจะให้สิ่งดีๆ ตอบแทนตอบรับกับสิ่งที่เราต้องการ หรือเขามีความรู้สึกเอ็นเอียงมาทางเราค่อนข้างมากเลย บางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยสามารถที่จะ ลงตัวหรือมีความรู้สึกที่มีความแบบ successful กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปค่อนข้างดีงามมากๆ เพราะมีไพ่หกถ้วยมาพร้อมกับ ไพ่แบบนี้เลย Lover แล้วก็ไพ่สิบเหรียญมา แปลว่ามีโอกาสสูงมากเลยที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวแล้ว ยังมีโอกาสที่จะได้ commitment นะครับ ใครได้ commitment แล้วก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปการมั่นหมาย คนที่มีการมั่นหมายอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปถึง งานแต่งงานจน successful กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่เราอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวเราเอง หรือบางครั้งเราอาจจะมีโอกาสที่เขาอาจจะแบบมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรา เช่นบางคนอาจจะได้ของขวัญของกำนัลสิ่งต่างๆ ที่เขาอาจจะมอบให้เราเพื่อเป็นแบบการเติมเต็มกันและกันในเรื่องของความรักที่ดีงามต่อกันก็ได้เช่นกันนะครับ มันก็แปลว่าเหมือนเราได้รับโอกาสดีๆ ได้รับแบบของขวัญได้รับอะไรแบบเนี้ยเพื่อให้เราเติมเต็มความรู้สึกกับความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะครับ มีโอกาสที่ตัวเราเองจะมีในเรื่องของการมีความเป็น successful กับความสัมพันธ์ เพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะรักเราชอบเราหลงไหลกับตัวเรามากขึ้น มีความรู้สึกเหมือนแบบอยากจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ กับในเรื่องของความรักกับตัวเราเองที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันเนาะ เพราะว่า อืม เหมือนตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสกับตัวคุณมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสิบเหรียญเนี่ยมันคือความมั่นคง แล้วก็ไพ่ Lover คือความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคู่กัน เพราะไพ่ Lover เนี่ยเป็นไพ่ของการเป็นคู่กันใช่ไหมครับ ส่วนไพ่สิบเหรียญก็คือความเป็นครอบครัวการเป็นความสุขความสมหวังร่วมกัน ส่วนไพ่ใบเนี้ยอาจจะแบบขอเราแต่งงานหรือขอเรามั่นหมายหรือให้ commitment ก็ได้เช่นกัน ดังนั้นสามใบเนี้ยเป็นอะไรที่สามารถที่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการเนาะ ถ้าตัวเราเองพยายามตอบรับตอบโจทย์กับสิ่งที่เราควรจะทำและเราควรจะเป็นก็คือราชินีถือถ้วย การอดทน การดูแล การเอาใจใส่นะครับ หรือการ take care อ่อนหวาน อ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตน นั่นคือสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณที่เราทำแล้ว มันจะเห็นผล หรือได้รับสิ่งต่างๆที่รับการยอมรับ ราชินีถือถ้วยในตามไพ่เนี่ยนะครับ เขาเทน้ำลงสู่แหล่งน้ำเนี่ย แปลว่าเขาอะนะครับเสียสละ มันก็เหมือนกับว่าตัวเราเองอะนะครับ ต้องเสียสละในลักษณะของความสัมพันธ์กับตัวเขาเนี่ยให้มากขึ้น ดูแลเอาใจใส่เนี่ยนะครับ ประมาณเนี้ยอดทนได้ รอคอยได้ ทุกอย่างมันน่าจะมีความสำเร็จที่ดี มีไพ่ใบนี้คือ The Sun The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีของ Rider Waite เลย มันแปลว่าความสำเร็จทุกอย่าง ความปรารถนาในสิ่งที่คุณได้รับ มันจะเป็นแบบเหมือนแรงผลักดันแรงแบบ passion หรือกำลังใจที่ทำให้ตัวเราอะนะครับ มีความสุขความสมหวังกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้น มีโอกาสที่เขาจะเลือกเรานะครับ ไพ่ใบนี้คือ Six of Pentacles Six of Pentacles แปลว่าถ้าเราทำดีกับ ตัวเขาไว้มาก มันก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นเสน่ห์ดึงดูด ทำให้เขาก็ตัดสินใจที่อาจจะแบบเหมือนเลือกเรานะครับ หรือให้ความสำคัญกับตัวเรามากขึ้น ให้ในลักษณะของความรู้สึกกับสิ่งดีๆกับตัวเราตอบแทนกลับมา เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเกิดความรู้สึกกับความรักที่มันเป็นการพัฒนาไปถึงขั้น จุดแบบสูงสุดได้แหละ ถ้าเราทำดีทำถูกที่ถูกเวลานะครับ ทุกอย่างก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี แล้วก็เป็นในทาง positive มากๆเลย สิ่งที่เราทำเอาไว้ในทิศทางที่ดี มันจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่เรานั้นจะได้รับกลับสู่มาเป็นสิ่งที่ดีอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ขอให้เราพยายามโฟกัสนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในระยะยาวนิดหนึ่งเนาะแล้วเราจะได้รับโอกาสดีๆจากสิ่งที่เขาจะมอบให้กับตัวเราเอง และได้ในเรื่องของความสำเร็จกับในเรื่องของความรักการเติมเต็มการเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้าเรามีอดีตกับเขาในการที่เรามีปัญหาหรือมีความทุกข์ใจวิตกกังวลใดๆนะครับแปลว่ามันกำลังจะมีแสงสว่างนำพาให้กับตัวคุณนั้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วก็มีการเติบโตการพัฒนาที่ดี ถ้าเราพยายามเรียนรู้พัฒนาและใส่ใจดูแล take care กันมากขึ้นมันก็จะทำให้ตัวคุณนั้นไปถึงจุดเป้าหมายฝั่งฝันในสิ่งที่เขาจะมอบให้กับตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้ตัวคุณเองอาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปสักนิดหนึ่งเพราะในบางทีเนี่ยถ้าเราทำถูกต้องตามไพ่ข้างบนเนี่ยมันจะทำให้ตัวเรานั้น successful สุดๆเลยสิ่งที่คุณต้องการมันจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่ในสภาวะจิตใจของเขาสินะครับมันอาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างในบางครั้งบางทีเขากับเราอาจจะรักกันอยู่อาจจะยังเป็นคู่กันอยู่แต่นะครับเราอาจจะยังมี mindset มีความคิดมีการตัดสินใจอะไรเนี่ยต้องพยายามปรับและเคลียร์กันให้ลงตัวแต่ไม่ใช่ว่าเอะอะแล้วเคลียร์นะครับถ้าเราก็ต้องเคลียร์ใจตัวเองด้วยในบางครั้งเนี่ยหลายครั้งที่เราต้องการที่จะเคลียร์กับเขาแต่ตัวเราเองไม่เคลียร์ใจตัวเองอันนี้มันก็ยังเป็นอะไรที่ยังต้องค่อยๆปรับและดูกันไปนะครับอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปอัศวินถือดาบนะครับบางทีอัศวินถือดาบเนี่ยไม่ค่อยฟังอะไรเท่าไหร่นะรู้สึกว่าแบบเหมือนมันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกใจก็ค่อนข้างต่อต้านเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องละลดแล้วก็เลิกนะครับให้มากที่สุดเพื่อเราจะได้ไม่ก่อในเรื่องของการที่มีปัญหาต่อในเรื่องของความรู้สึกเพราะตอนนี้เขามีเนี่ย mindset ที่อาจจะดู แบบมีปัญหากับเราบ้างในบางครั้งหรือมันอาจจะเป็นอดีตที่มันยังฝังใจกับตัวเขาอยู่นะครับที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่อาจจะยังดูเงียบๆนิ่งๆห่างๆไปบ้างจากไพ่สี่ดาบนะครับแล้วก็อาจจะต้องเหมือนกับว่าพยายามอดทนนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์สองไม้มันคือการรอคอยสี่ดาบมันคือความแบบอดทนหรือการหยุดนิ่งไปทำให้เราต้องอดทนแล้วรอคอยกับเขานิดนึงเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะยังมีปัญหาที่อาจจะยังหาทางออกไม่ได้ก็อย่าเพิ่ง ไป negative ให้อดทนรอคอยนะครับแล้วทุกอย่างอาจจะยังพอมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีขึ้นดังนั้นอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปถ้าเขาแบบนิ่งห่างแล้วก็หายไปบ้างในบางครั้งก็ค่อยๆดูกันไปอย่าเพิ่งที่จะแบบเหมือนเรียกร้องหรืออย่าเพิ่งที่จะแบบวิตกกังวลเครียดจนเกินไปไพ่ใบนี้คือบางทีเราอาจจะเครียดเกินไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเพราะเราเครียดเกินไปเราก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ค่อยแบบไปในทิศทางเดียวกันดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเร่งเกินไปอย่าเพิ่งรีบเกินไปอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารีบร้อนรีบเร่งอันเนี้ยเราต้องค่อยๆปล่อยวางนะครับเนาะแล้วเราก็จะมีโอกาสของความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาและมีการเติบโตไปในข้างหน้าที่ดีขึ้น ดังนั้นน่ะมีไพ่ที่ดีมากๆเลยเราก็พยายามที่จะแบบใช้เวลากับการแบบอดทนนิดนึงนะครับรอคอยนิดนึงเพราะเขาบอกว่าเขาต้องการให้คุณอ่ะอดทนแล้วก็รอคอยอีกสักหน่อยหนึ่งอย่าเพิ่งที่จะเร่งเกินไปรีบเกินไปเพราะถ้ารีบเกินไปมันก็เกิดปัญหามันก็เกิดความกดดันมันก็เริ่มมี mindset ที่แบบมีเคมีที่อาจจะดูไม่ค่อยลงรอยกันเพราะว่าเขาอาจจะแบบ เขาบอกว่าเขาจะให้ commitment แต่เรายิ่งไปกดดันว่าเมื่อไหร่จะให้เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะมีอะไรแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันก็ยิ่งกดดันมันก็ยิ่งมีปัญหาถูกไหมครับเขาบอกว่าเขาจะให้แต่เรายิ่งไปมีแบบความหวังคาดหวังแบบเนี้ยมันก็ยิ่งทำร้ายในเรื่องของความรู้สึกนะครับดังนั้นเราอย่าไปจุกจิกเกินไปนะครับเพราะผมเนี่ยเคยเห็นลูกดวงบางคนอันนี้ไม่ได้ว่าแต่หมายถึงว่าอยากยกตัวอย่างว่าบางครั้งเนี่ยเราร้อนใจเกินไปนะครับพอเวลาเขาบอกว่าเขาจะให้ปุ๊บโอ้โหร้อนใจนะถาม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 ดูตลอดเวลานะครับ วันหนึ่งนี่แบบดูเป็นสิบรอบอะว่าตกลงเขาคิดยังไงเขาจะขอไหมเขาจะแบบนั้นจริงหรือเปล่าแบบนี้จริงไหมเนี่ยคือแบบบางครั้งเนี่ยคนบางคนวิตกกังวลมากนะครับเนี่ยมีไพ่แบบนี้เลย Nine of Swords มันเกินไหมสิบครั้งวันหนึ่งอะถามสิบครั้งว่าตกลงใช่ไหมใช่หรือไม่ตกลงเขาจะขอไหมตกลงเขาจะแบบนั้นแบบนี้ไหมพอเราตอบแล้วก็ยังถามอยู่แบบนั้นน่ะนะครับแล้วก็ยังถามถามถามตลอดแบบเนี้ยอันเนี้ยคือเรากำลังวิตกกังวลเกินไปเรากำลังคาดหวังเกินไปถ้ามันดีอ่ะมันโอเคเนี่ยสุดท้ายอ่ะมันก็ได้มันก็ดีไปแต่ถ้าเกิดคุณไปกดดันจนทำให้เกิดปัญหาแทนที่เราจะได้ความรักความสัมพันธ์เรากลับมีปัญหากับเขาเพราะเราอ่ะไม่เคลียร์ใจตัวเองนะครับเขาบอกแล้วว่าเขาจะให้คอมมิตเมนต์เขาบอกแล้วว่าเขายังรักเราอยู่เขาบอกแล้วว่าเขาบอกให้คุณรอ แต่คุณเองบุ๊บบุ๊บบุ๊บนะครับไม่ได้แบบทนเลยไม่ได้แบบเหมือนอยากจะให้เคลียร์ซะวันนั้นให้ได้อยากจะแต่งวันนั้นซะให้ได้หรือจะแบบ commit วันนั้นซะให้ได้เนี่ยนะครับอัศวินถือดาบเนี่ยบางทีเนี่ยมันใช้อารมณ์เกินไปนะครับมันจะเกิดปัญหาได้อันนี้ไม่ได้ว่านะครับแต่แค่อยากเตือนสติว่าบางคนเนี่ยใจร้อนบางคนเนี่ยค่อนข้างดูแบบคาดหวังมากเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างวิตกกังวลว่าเหมือนแบบถ้า คือเขาให้คำตอบไปแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ confirm นะครับถ้าเขาไม่เคลียร์เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของอีกคนหนึ่งหรือเราเนี่ยไม่สบายใจนะครับคิดมากแบบเนี้ยนะไพ่เตือนนะว่าบางทีเราอาจจะคิดมากเกินไปกลัวนะครับว่าเขาจะไม่แบบทำตามสัญญากลัวว่าเขาจะไม่นั่นไม่นี่แบบเนี้ยไม่ได้อันนี้เราต้องพยายามปล่อยวางเพราะเกิดเราทำแบบเนี้ยมันจะยิ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์เรายิ่งแย่นะครับดังนั้นอย่าทำนะให้เราพยายามแบบอดทนเขาบอกว่ารอก็คือรอเพราะไพ่บอกว่ามันดีเยอะมากนะครับไอ้ที่เราเป็นวิตกกังวลเนี่ยมันจะเป็นไพ่ตามไพ่ข้างล่างเนี่ยดังนั้นเนี่ยอย่าไปแบบเนกาทีฟเกินไปนะครับถ้าดวงเราดีแล้วยังไงมันก็ดีเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ